ไม่ได้ ไปจ้ะ
ได้สักที
ไปเลย
ได้แล้วเหรอ
ใช้ไหลใช่ไหม
อะไร
ใช้ด้านไหลใช่ไหม
ใช่ด้าน
ถูกแล้วแล้วไง
แล้วก็วาดวงกลมด้านฟอนต์
เอง extrude เองอะเองใช้คำว่ามีแผนไหม
ไม่ใช่แล้ว
จ้ะ
แล้วทำไมอันนี้ทำตามเองคืออะไรอ่ะ
นี่
อันนี้ไม่เคยอยู่
มิดนะ
ใช่แต่นี่เราอยู่เลยนะ
ลืมแล้วอะแล้วก็เลือกอันนี้ ว่า
อ่ะนี่อยู่อันนี้แล้ว อันนี้ที่ทำไว้ตอนแรกนะแล้วก็ขึ้นหน้านี้เอา
ด้านหลัง
ได้ได้
เออเพราะว่าสี่เหลี่ยม
ก็เหมือนค่าตอนแรกเมื่อกี้ค่าทำได้ตั้งแต่
เอ้ยอย่าติดเลยวาดออกมาหน่อยเออหืมใช่ วาดสี่เหลี่ยมนี่ไม่ใช่กลางก่อน
มีเลยเหรอ
ทำไมแล้วก็ขนาดห่างกันได้
สาม
เดี๋ยวจากจุดนี้เอาสามมานี่นี่นี่
เองใช้จุดนี้กับจุดนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวมัน
บอก
ใช่แล้วก็
สาม
อะไรวะติ๊กตก
ใช่อ่ะ
ก็ได้สามเลย
แล้วไงต่อ
กด
ไงต่อนะ เลือกด้านด้านบนสับใช่ไหม
ไม่ ถ้ามันกดแบบนั้นมันจะลงล่างต้องกดด้านบนก่อน
ไอ้เต็มเรื่องใส่อารมณ์แล้วนะ
กดกากบาทก่อน
เลย แล้วผมทำไอ้นี่ไม่ได้นี่
ยิกทิปก่อนเออนั่นนะกดด้านบนก่อน
กูรออะไร มันต้องกดไอ้นี่อ่ะ
ไม่ใช่
โมโหเจ๊
แต่นี่ แต่นี้
คนร้อนดีหมู
นะครับ
เออ
เห็นไหมมาเราต้องทำแบบนี้นะ
แล้วก็ไปลาก
เห็นไหมก็ตรงนี้นะ
โอ้
นะเห็นไหมกดไออลูมิเนียม
แล้วก็
นะเห็นไหมกดไอ้นี้นะเห็นไหม
สาม
ไปกันเลยเพื่อน
ว่านี่เพิ่มเรื่อยๆเลย
เนี่ย
อันนี้เพิ่มเรื่อยๆนี่กดตรงนี้
เขียนแบบก่อนนี้นะ นี่เขียนแบบก่อนนี้มึงยับมึงไง
นี่
หนึ่ง
นี่
แล้วกดให้มือแหก
นี่
สัตว์กี่ด้าน
นี่อันนี้
ไม่ทำไม
นั้นกดเลย
รอบเลยไหมหรือว่าแค่สองด้านเหมือนเดิม
ที่เลย
ไม่ได้อะ
ไอ้นี่จะทำรอบ
รอบไม่ได้
ติ๊กตุก
ไม่งั้นกูจะไป 0.5
รอบมันตัดไม่ได้
เจ๊กเลยว่ามันยังไม่ได้ปี
อาจารย์อยู่ไหม
วันรุ่นเจ๊กกี้ก่อนไหม
ไม่เช็ค ไม่เรียนเรียนแค่พี่กุ้ง รักพี่กุ้ง
ไม่เรียนเนี่ยใช่ไหม
มาตั้ง
รักแต่พี่กุ้ง
อาจารย์ไม่อยู่
แล้วก็กดไป
เหลือให้ชิคกี้พายนี่
จ้องเป็นจ้อง
เจอมากันแต่ตรงไอ้น้องว่าป่วยหลาน
บอกว่าเดี๋ยวก็ควดไปให้
อันนี้
ว่าป่วยไหมไม่แดง
ไปดูมาจากแฟ้ม
มันแดงอย่าง
อันนี้แหละ
ไหม
ไอ้นี่แต่ได้เลยวะตั้มไอ้
ไอ้นี่
ไหม
ตรงนี้อ่ะงานเปลี่ยน
ต้องกาวไปจุดที่งานไหม
เปลี่ยนไอ้นี่เป็นไงกี่มา
แล้วก็ที
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กี่มา
เอาทุก
นี่
ถ้ายังไงดูแบบ
อันนี้
เป็นไงเปลี่ยนครับ
อ๋อ
ในที่พวกแบบมีประมาณเป็นนาที
นั่นแน่คุณงานดีลูก เป็นไงติ๊ก
มึงโตมาไม่มีเมา
อีกก่อนนะ
ได้
ไม่ได้นี่มันบางอย่างวะ
อืม
ขอโทษขอโทษก่อนจริงไหม
คอนโทรลนะ
เต้นเลย
ขอโทษเป็นรอยยิกในวงการนะ
ไม่ได้เอ้ยบักมาแล้ว
เดี๋ยวมองไดมอนด์นี่
อืม
บักมาแล้ว
ฮะเดี๋ยวแต่ยังไม่ได้ดี
สเกล
ทำเลยอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอดมาแล้วนะลูก
คอมก็เออคนก็เออ
คอม
ต้องอย่างว่าควรไหมอ่ะ
ไม่
เอา
มินน้อยแต่ไม่ขาดเลยนะมินน้อยแต่ไม่ขาดสี่ร้อยลูก
ไม่นอนไม่นอน
แล้วก็กดถูกเลยปะ
ว่าไหม
กดลงไหม
ไม่ต้อง
กด repaint ไหม
ไม่ต้องติ๊กถูกไปเลย
ทำไม่ลงตันเลย
ไม่ได้
แล้วต้องกดเส้นนี้เส้นนอกจะกดยังไงล่ะ
อ๋อนี่แค่
ก็ไม่ต้องกดอันนี้
แล้วมันตัดไม่ได้ไอ้เส้นนอกอะ
ก็กดอันนี้ออกดิ
แล้วกดเส้นนี้ออกเลยอันนี้กาอะไรแล้ว
เส้นสีดำอ่ะ
ไอ้สีชมพูเออกดออก
ตรงนี้
มันไม่ออก
ก็ทำมา
ควรสักตีนเนาะ
ตรงนี้เป็นจามดิบ
ไอ้นั่นลบ delete
ที่งาน
ล่างสุดด้วย ไม่ล่างสุดไม่ต้อง ติ๊กตูก ไม่ได้
มันไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บขอตามของตัวเองเลย
ไม่ได้
ยังไม่ได้พิสูจน์นี่
อัดคลิปก็ช่วยกันพี่กุ้งบอกว่ามีเสียงเพื่อนได้
ไม่เป็นไรปิดเสียงอยู่
อืม
เออ
การ
อ่ะ
ทางเว้นนั่นเลย มันรู้ได้ไหม
ตากูหลา
อ้าว
ค้างหมดเลยนกกงนก
มันเหนื่อยจะแย่แล้ว
แล้วพรุ่งนี้ถึง2 ทุ่ม
แหม
นอกเมนไม่รู้แต่ยัง
มันเหนื่อยจะแย่นี่ด้วยไหม
แล้ว
ไม่ต้อง
ดีดี
แล้วติ๊กตูก
ไม่ได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปนั่น
ทำไมไม่ได้วะลองสี่ดูสี่อะได้
สี่คือ
จ้องและสี่พอดีเลย
อ้าวเรื่องทำไมกูต้องลอง
ลบไปดิลบไป
อ๋อ
สี่อะได้300
ควรสักทีเนอร์
เจ็บ
จบไปแล้วนะ
ไม่ได้พอแล้วแค่นี้เดี๋ยว
เจาะเท่านั้น1,300
ผมแค่นี้มั้ง
มันไม่จับแล้วมันบอกมันเหนื่อย
ยังไม่ติดทิ้งเดี๋ยวเอาก่อน
เนี่ยทำแล้วที่พายการสองเองนั่นแหละ
ยัง
ได้แล้วเหรอ
จอทูหน่อยหนึ่ง
จ้าเมยเยอะ
ยิ่งเจาะเยอะยิ่งแย่แล้ว
แต่
แย่แล้ว
ส่งแม่งเลยโอ้ย
ไปตรงเลย
ไปเจาะเพิ่มอีกเจาะเท่าไหร่นี่
ทำเรื่องได้มั้ง
เจาะเพิ่มอีกนิดนึงอะ
ตัวเกินเหนียวแน่นแล้วปรับไปสาม
เอาใจนั่นเลยเป็ดหรอก
มันกำตัวคนเดียวใช่ไหม จริงไหม เอาไม่เลย
แต่วันนี้ได้
จำได้จำได้
เราเข้าไปตัวมัน
เจ๊
เออ
อันนี้อาจจะ
ได้อะ
แต่ต้องมาเป็นต้อง
ชาร์จไว้เดี๋ยว
พูดอยู่กัน เป็นต้อง
เล่น
น้องสับเท่าไหร่
แต่น้อง
สอง
งั้นนี่น่าจะได้นะ เดานี่เท่าไหร่
ใช่
เดา
หนึ่ง
สอง
ศูนย์จุดกดอันไหนต่อนะ
นะ
บ้านแล้วแล้วก็
extrude cut เหรออีกนิดเดียวจะได้แล้ว เราจะ extrude ธรรมดา
ห้องมีคนอยู่ห้องนี้ไหม
นั่นนะ
ไม่รู้
เราไม่ได้อะเป็นต้องไปได้ยังเป็นช่องก็ว่า
พี่กุ้ง คอมอย่าเพิ่งเป็นไร รักพี่กุ้ง
ไม่
พี่กุ้ง in the world
ไม่ ไม่ทำไม่อ่ะแต่ข้างบนนี่เรา
Dimension 100อ่ะสับแล้วอ่ะ
เก้าเก้า
ไม่ได้มันได้ไม่ได้มันไม่มีว่า
ไม่ได้อ่ะแฟมทำไมอ่ะ
ไม่มี มีดอกว่าได้ไหมมีดอกว่าได้ไหม
ไม่น่าได้นะ
มันจะเช็คกันแล้วบอกว่า
น้องสับเท่าไหร่ น้องว่าพี่สับเท่านี้ได้ไหม
บาเท่าไหร่
0.5 ติ๊กถูกเลยนะอุ้ยสับไปถึง100เลย ชิบหายแล้ว
จะได้ดิจะไม่กันได้เหรอ
ย้อนกลับไม่ได้ ไม่อยากนั่งสับนะ
อะไรก็ทำผิดอยู่
อ้าวมัน98นี่สเก็ตไง
ใช่ไหม
กดกากบาทก่อนนะ
อ่ะ 98แล้วบอลลูนนั่งสับไหมทำไมบอลลูนใช้ลายเนี่ยที่เป็น
ไอเนี่ยคืออะไรอ่ะ
มันจองคนนะเลือกเป็น90
อันนี้ได้ยัง
ปุ๊บมันจะมาเอง
นี่ใช่ไหมกดเลยนะ
ตอนนี้เราแค่
กดแล้วนะ กลัว
กูตายหมด
ได้ละ
แบต
กลัวไม่ได้
พี่ว่าได้อาจจะต่ำกว่า50ก็ได้
แล้วใครบอกว่าสับหนึ่งกูร้องโหใส่เขากูสับ0.5โอ้โห
ด้านนี้
อ้าว
มาแล้วนะ
ค่อยวาดวงกลมได้ไหม
ไม่
ไอ้ทูคัทก็ไม่ได้
ลองไหมอีกแล้วนะมันเอ้ยนี่นะวงกลม
แล้วมันสับทับไปแล้ว
แล้วบอลลูนซอยด้านวงกลมทำไมอะ
ไม่ใช่ ซอยหน้านี้แล้วมันไปโดนวงกลม
บอลลูนเจาะทะลุใช่ไหม
วาดวงกลมด้านนี้ได้ไหม
แต่ว่าน่าจะซอยผิดด้าน
วาดวงกลมด้านนี้ได้ไหม
น่าจะไม่ได้
ถ้าไปเอาอะไรเนี่ยเมื่อกี้คัดลอกมาได้ไหมไม่ไหวแล้ว
มันเออนี่
บอลลูนทำใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราสอนย้ายแป๊บเดียว
ไม่มี
เดี๋ยวเราสอนให้
กดย้อนกลับเหรอ
นี่แบบนี้แล้วใช่ไหมแยกละไอ้นั่นไหมล่ะไอ้อะไรนะ
พี่ว่าเอาวงกลมมาออกแล้วมาวาดใหม่
ไม่มันอยู่ฝั่งนู้นมันถูกแล้วไงบอลลูนทำใหม่ก็ได้ทำใหม่ง่ายกว่าจริงเดี๋ยวสอนให้
แล้วพี่ถามแฟมแล้วนะ แฟมบอกว่าสับๆไปเถอะดูคุ้มได้ไหมอีก
ไม่รู้
ย้อนย้อนทำ
ยังไม่ดีเลย
นี่ไงมันไม่ถูกให้
แล้ว
เอาตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้
บอลลูนออกทำใหม่เลยนี่
เฮ้ยได้แล้ว
ผมไม่อยากทำใหม่
แป๊บเดียว
ต้องไปด้านแบ็ค
อันนี้เป็นอันนั้นอะไรยัง
อยู่ก็ได้
ใช่
มันแยกกันแล้วใช่ไหม
ใช่ไปด้านแบ็ค
ไปด้านหลัง
ใช่แล้วแฟมบอกเอาด้านไหนก็ได้พี่เลยกดด้านนี้มัวแต่ทำไม่สนใจ
รู้ก็กดด้านหลังไม่ใช่
ไม่เองบอกว่าด้านไหนก็ได้กดไปเลย ด้านนี้ต้องเป็น
แล้วก็เอาไอ้นั่นอะไอ้สี่เหลี่ยม
นั่นแหละ
เลข
บนนี้ก่อน
วาดทางมาสักอันหนึ่งก่อน
ทำดูนะ
เดี๋ยวกดไปที่ feature
ค่ะนั่งสับต้องนานเดี๋ยว
ไม่ใช่กดใหม่มันหายไปแล้ว
อะไรนะ
อย่าห่างจากจุดนั้นห่างจากจุดนั้นนั่นแหละ
ต้องห่างด้วยเหรอ
ลากลงมา
อันแรกเขาก็ไม่ได้
นี่ของน้องมันเหม็นไม่ได้เอ้ย
ลากลงมาให้ชนขอบนั่นแหละแล้วก็ Smart Dimension ซูมเข้าไป
อย่าเพิ่งกดเลยนะอย่า
นี่ของแฟนใหม่
ความห่างจากเส้นนอก
อย่าเพิ่งกด
แบบนั้นก่อนก็ได้
กด feature
แล้วก็ความห่างจากเส้นนอก 0.5
ของน้องกดได้
ง่ายๆไปเลย
กดได้กดไม่ได้
เงินดู
แล้วก็ไป linear
อุณหภูมิตรงไหน
แล้วเมื่อกี้เขาใช้อะไรเนี่ยเขา close
ไอ้ตรงนี้
หยิบ
แล้วก็
ลองหยุด
เลือกอันด้านล่างนี่
เห็นไหม
ไม่
สอง
ไม่มียุดอะ
ได้
ถ้ายุดคือยุดฟันเลย
ห่างสองเออเมื่อกี้เขาห่าง 0.5 เหมือนกัน
นี่มาเลย ไม่เปรี้ยว
ได้หมด
กุ้งเดินออกจากห้อง
เอายับยับเลย
น้องบอกว่า
ติดเรา
ก็น้อยกว่า 50 ใช้ได้ไง
ติดเราว่ากล้องกับติดเรามีเวทได้ไหม
200
แกบอกว่าสูงสุดห้ามเกิน 50
ร้อนไหม
ร้อนไหม
ร้อน
เอาเก้าพี่เดี๋ยวไปได้
เองแล้วไงต่อ
นั่นแหละ อันนี้ไปได้
แต่ไม่ได้อย่างเดียว
แล้วก็ไป extrude ครับ 98 ถูกแล้ว ติ๊กถูกแล้ว
ไม่ต้องสับเหรอ
ติ๊กถูกแล้ว
นั่นแหละ
เอา
มันต้องนั่งสับ เมื่อกี้เขาก็นั่งสับ
อ๋อ รู้แล้ว ออกก่อน
อ๋อ อันนี้
ไปที่ linear อ่ะ สเก็ตอะ
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ นี่ นี่
เดี๋ยวบอกว่า
อันนี้
อะไรเนี่ยหายไปไหนอะ เรากดอันนี้
เดี๋ยวไม่เปลี่ยนที่
เอามาเลย มันเปลี่ยนไปเร็ว
คลิกขวา
เดี๋ยวมันเป็นร่องรอยอยู่เดี๋ยวนะ
อ้าว ไม่มี edit sketch เหรอ
ผมได้รางวัลที่หนึ่ง
ย้อนกลับก่อน
เดี๋ยว
มีติด ทำใหม่เหรอ
นั่นน่ะ นั่นถูกแล้ว เราไปที่ linear ก็เลือก
เหลืออีกไหมอ่ะ
linear ยัง
linear แล้ว
อันเนี้ย
ด้านล่างด้วย
พี่
อันเนี้ย เลื่อนลงล่างดิ
ดีดีโดนดิ
กูคุยเรื่องดังแค่ของแต่พ่อบ้านไหน
อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า ต้อง extrude ไหม
ไม่ต้อง
อันนี้กันไหม
ทำไมมันไม่
คลิกอันนี้แล้วก็เหลืออันนี้ เออ นั่นเหมือนของน้ำฝนตอนแรก
กดผิด
ต้องทำใหม่
กากบาทแล้ว
แล้วนี่เพิ่งทำใหม่มาเอง
เข้า linear
ไหนแล้วอะ
เข้า linear
ไหนแล้ว
แล้วก็เลื่อนลงมานี่ เลือกอันนี้ แล้วก็เลือกไอ้สี่เหลี่ยมอันนี้ สี่เหลี่ยมอันสอง อันนี้ แล้วก็อันล่าง แล้วก็อันบน
กาได้เลยล่ะ
กา
เออ
อันนี้ต้อง
แล้วก็ มากันว่าความห่างเลย
ไม่แต่
อันนี้เหรอ
ดีลิทไปเด็กเดียว
บอลลูนกำหนด
อันนี้เข้าไง
เออ
เปลี่ยนอีกนี่ไหม
ข้างบน
เปลี่ยนอะไร
อันนี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ว่า
นี่
ได้ไหม
ได้ไหม
ทำไงต่อ
อยู่ติด
เหมือนเดิมเลย
พี่ว่าใช้ได้นะมันติดลบ
ไม่ผมมาลุ้นดูเหมือนมันไม่เว้นเลย
คือบินเราไปได้บ้าง
อันนี้ยังไม่
ดีดี
ได้ไหมบอลลูน
ไม่ได้ต้องนั่งสาวใหม่ เมื่อกี้ลบวงกลมไปแล้ว
เพราะว่าบอลลูนเว้นความห่างน้อยเกินที่จริงถ้าทำเหมือนทันก็ได้
กลมกี่
ห่างเกินหนึ่งหนึ่ง
ป่าเด้งยัง
มันไม่ได้
ลองดูดิ
มันก็ต้องเลือกตัดอยู่ดี
เดี๋ยว
แฟมทำไมนี้มัน
แต่ตอน ไม่ต้องตัดอะไรเลยมันไปถึงที่จุดพัดได้เลย
อันนี้ก็ได้นะความจริง x ถูกขึ้นมา เพราะว่าอันนี้มันไม่ขึ้น มันขึ้นแค่สีเหลืองเหลืองนี้
ไม่เกินนาทีนะ
ของอาจารย์เลย
เพราะว่าก็เองอันนี้กดอย่างเงี้ยกดอันนี้ใช่ไหม ลองไปเลย x จุด
ใช่เนี่ย
คุณบันทึกตัวที่กล้อง
เดี๋ยวจบอะไร
กดเลยนะ
ขอดีลิทใหม่หมด
ว่าไม่ได้
เหี้ยไม่ได้กันดอก
มันไม่เลือกตัด
ติดกันอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอนั่งตัดก็ได้
ได้ไหมบอลลูน
มองมานี่กันเดี๋ยวทำให้
แป๊บไหมของข้ากดไม่ได้อะ
กดอะไรไม่ได้
กดวงกลมอันนี้เข้าไปตรงนี้แล้วก็กด
ทำให้ไม่ได้
ต้องตัดเอง spline ไหม
ใช่
เจ็บตาอีกตายละเอียดยิบเลยนี่จอ
จริงๆอะต้องทำวงกลมก่อน
พิมพ์หน่อย
แล้วทำวงกลมก่อนนะเองบอกให้ข้าทำอ่ะ
ลืมอันนี้ไป
ค่อยทำวงกลมทีหลังหรือเปล่า
จิ้มหน่อยหนึ่ง
ไม่ลองกด
ฮะ
เดี๋ยวนะไม่ต้องกดอะไร กดที่
เด่น
ไม่ติดไงติดแค่สีฟ้า
ก็หาย ก็ดันไป
อ๋อเนี่ย
ไม่ติด
มันติ๊กไม่ได้
นี่น้องดู มัน extrude ทะลุหรือเปล่า
ไม่แต่รู้ x ไป x ตัวไปได้ไหนหรอ
แค่85
ไม่แต่รู้ ต้องหาไอ้ นี่
เออพรุ่งนี้ไม่ต้องแบบ
อันนี้ เออมันไม่ใช่
ได้ไหม
มันบนแต่
ตาแดงหมดแล้วนั่งนานเกินเคยนั่งหน้าจอทำไม
มันบนนี้ ลูกศรนะ ลูกศรอันนี้
พอใครล่ะ
มันบนนี้ สองสองเหมือนกัน
50
เมื่อต้องเดือดตีอันมา
โจ้
เห็นไหม
โปรเจกต์เรียนดี
ฮะ
อย่าง
โอ้ยไม่ได้เอาป่ะไหนแล้วอ่ะ
ที่ไหนด้วยกัน
ก็ไปทำไอ้นู้นเลย
ไอไหนอ่ะ
ไปไอ้นั่นอ่ะไอ้ simulation อ่ะอ๋อนี่ทำยัง ทำแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
simulation อ่ะ
ไม่รู้ว่ากัน ก็ทำโปรเจกต์
ทำเป็นใช่ไหมเนี่ย
กดเลยใช่ไหม
เป็นเด็กไปแค่กับปิกกี้ เดี๋ยวปิกกี้แล้วคนหลับ
เฮ้ย
เย่
มันมาเลือกใส่ในนี้ มันติดแกนหรือเปล่า
เออทำไม
แต่มันเลือกแกนได้อย่างเดียวมันเลือกอันนี้ไม่ได้
400
เนี่ยเลือกได้แค่แกนอันเดียว
เอาเลือกซื้อเลือกกันนะถ้ากู
เอาแค่นี้
เนี่ยขู่มันต้องตัวน่ากลัวจริงเนี่ย ทำต่อเลย ไม่ใช่แล้ว
400ไหม
25
ตัว
ห้า
น่ากลัว
ก็เลือก อีกกัน
ไป
ผมจะ
คมมันเออแล้วนี่
เหี้ย
เอาตรงวงองค์ออกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่ไหวแล้วแค่พี่กุ้งมันค้างแล้ว ต้องกดอีกเหรอ
ปรับไปที่เป็น30
ใช่ ไหม
อันนี้เท่าไหร่
แล้วก็มาด้านบนกลับ
จริงเหรอ
ไอคอนเหรอ
ไม่ต้องมีอันนี้
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
มีก็ดูมีบ้านน้ำ
มันไปต่อไม่ได้
ตัดแล้ว
ฮะ
ละเอียดเม็ด
ตัดแล้ว
แล้วนี่ปัตตาไอ้ไม่เร็ว
ไหนอ่ะ
ปัตตาไอ้ไม่เร็ว
ปรับนี่นี่เนี่ย
80
กดเจ็ด
เจ็ด
5 โมง
ล่างก็เจ็ด
ออกดิ
ปัตตา
แค่เตรียมตัดเลย
ต้องมาหน่อยอย่างกันเลยไหมที่มันนับ
เจ็ด
70
อันนี้ให้หน่อยขอร้องอะ
ใช่
แล้วมันต้อง อันนี้ อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้
ไม่ทำตามแบบอย่างนี้
ไปดิไอ้อยู่อันนี้ไหม
เดี๋ยวไปดูงาน
ว่าถ้าเอาไป
ไม่ใช่วงกลมอยู่นี่
ว่าเอาไปเอา
ใช่ ไม่ใช่
เอาไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมุมนี้หน่อยมุมนี้มึงเออมุมนี้
อยู่กัน
ลองกดอันนี้ delete
ตาแดง
delete ให้หมดลองกดอันนี้ดู
ลบอันนี้ออกได้ไหม
นี่ไงวงกลมแล้ว
นี่
แล้วก็อันนี้
กดตรงนี้
สีฟ้าว่าอันนี้
พี่ไม่สนใจ
รอติ๊กตุก
ไม่
มันไม่ได้ มันไม่ใช่วงกลม มันแค่เป็นเส้นสปาเนี่ยเส้นสเก็ตเฉยๆลบสเก็ตออกได้ไหม
แล้วบอก
แล้วก็
แล้วยังไง
ลองปิดเส้นดูดิอย่าเพิ่งลบสเก็ต
เลื่อน
วาดวงกลมใหม่
ล่างด้วย
ไม่ปิดเส้นดูดิดิติ๊กดีเส้น
นี่นี่
ที่ลูกตา
ติ๊กแล้วก็น้อง
ไม่ต้อง
เราไม่ได้วาดวงกลมใหม่ได้ไหม
สาม
ลบวงกลมแล้ววาดใหม่
มีดติ๊กตุก
คืออะไร
ทะลุมาเลย
คุณดูมองไม่ได้
ขอบคุณนะอ่ะ
บอลลูนต้องเปิดบอลลูนเปิดไอ้นั่นให้
วาดวงกลมใหม่
นี่กดคลิกขวา
ลบวงกลมออก
นี่นี่อันบนอันบน detail
delete
ไหนดี
delete ได้ไหม
ไม่มี
เลื่อนหน้าจอให้ยัง
มันต้องไปดีโมเดลอะ
อันนี้แล้วก็ปิดไป
กลับมาโมเดล
โอ้โห
อันนี้ผ่านยัง
ปิดก่อนก็อันคลิกขวาตรงนี้
ไปได้เลยเหรอ
แล้วก็ไอ้
ไม่ อันนี้มันสีฟ้า
แล้วกดไปที่สเก็ตดิ
เป็นเจ็ด
อ๋อเมื่อกี้ที่น้องกดอะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ตอบรับกัน
แล้วก็เสร็จแล้วให้เปิดให้แกดู เปิดให้แกเลยใช่ไหม
นั่นนั่นสเก็ตข้างลูกตา